สวัสดีครับฟาร์มเกษตรครับ นี่ครับถ้าท่านใดเกษตรกรท่านใดนะครับต้องการฟางนะครับ นี่ครับสนใจก็ทักมาสอบถามพูดคุยได้ครับ มารับที่หน้าโกดังได้ครับ มารับหน้างานเลยก็ได้นะครับ เวลานี้เรามีพื้นที่อัดเกือบพันไร่ครับ แล้วก็กำลังทยอย อัดไปนะครับ ปีนี้ก็เป็นปีแรกครับ พื้นที่เป็นพันไร่ครับที่จองไว้นะครับ ก็จะทยอยอัดให้กับลูกค้า ไปเรื่อยๆครับ นะครับเป็นเครื่องอัดของแม็กซี่นะครับ บล็อกใหญ่ แน่นครับ นี่ครับก็มาลากนะครับเดี๋ยวก็เทรลเลอร์ เดี๋ยวเทรลเลอร์มาลากอีกครับ นี่ครับท่านใดสนใจนะครับโทรมาสอบถามพูดคุยได้ครับ เบอร์โทรศัพท์ครับศูนย์ หก สี่ สาม หนึ่ง หก หก สาม สี่ สามครับ เราทำทั้งรถตัดหญ้านะครับ ส่งฟาร์มทั่วไปครับทั่วประเทศ แล้วก็อาจฟางก้อนส่งทุกฟาร์มครับ ราคาพูดคุยกันได้ครับ มารับเองก็ได้ครับมีรถ คิววิ่งส่งครับ ราคาก็ตามระยะทางครับ หรือท่านใดสนใจก็มา รับที่หน้างานได้เลยครับ นะครับก้อนใหญ่ๆนะครับ จะให้ดู บล็อกครับ ใหญ่แน่นครับ ยกคนเดียวเกือบไม่ขึ้นนะครับตัวนี้ นี่ครับบล็อก เป็นบล็อกแม็กซี่นะครับบล็อกใหญ่อยู่แล้วครับมาตรฐาน
เชือกอย่างเงี้ยเหรอเต๋
นี่ครับก็ทยอยขน กลับไปไว้ที่หน้างานนะครับ คาดว่าน่าจะมีฟางให้ทั้งปีครับ ใครจะรับไปขายต่อก็ได้นะครับราคามาพูดคุยกัน ทางรถเรามีหลายคันครับรถลาก นี่ครับฟาง เป็นฟางนา เอ่อนาปังครับปลานาปังที่เกี่ยวกันเนี่ยครับเป็นข้าวหอมปทุม นี่ครับฟาง รับประกันครับนี่ครับ แห้งแน่นอนครับ นี่ครับช่วงนี้ก็ดินก็ยังอ่อนอยู่ครับก็มีติดลมกันบ้างครับ นี่ครับก็ เดี๋ยวนำไปไว้ที่ หน้างานครับท่านใดสนใจก็ โทรสอบถาม พูดคุย กันได้เลยครับ เราทำทั้งเครื่องตัดหญ้าขายนะครับแล้วก็อัดฟางก้อนขาย ทีมงานเรามีเยอะครับคนงาน พร้อม ที่ให้บริการครับ ก็ฝากติดตามทางช่องฟาร์มเกษตรด้วยนะครับสวัสดีครับ